บทที่สี่ เมื่อปัญญาได้แต่ยิ้มนายอาจก็ถามต่อไปว่า แล้วเจอคู่ปรับของโป้งหรือเปล่า ใครคะ ก็นางงิ้วนั่นไง ตอบเสียงปนหัวเราะ ตาลุงแกก็พลอยเป็นไปด้วยนะเด็กมันจะเรียกก็ไปอย่างหนึ่งนี่ผู้ใหญ่พลอยเป็นไปด้วยใครได้ยินเขาก็จะว่าผู้ใหญ่เป็นซะเอง นางปรางเทศนา อ้าวก็ไม่รู้นี่ว่าคุณผู้ดีตีนแดงนั้นชื่ออะไร ตาลุงก็เรียกไปตามโป้งมันนะสิ ไปข้างๆคูๆตามเคยนะแก ภรรยาว่าอย่างขวางๆก็ที่เราเรียกนางงิ้วกันใครจะไปรู้ว่านางงิ้วไหนอยากรับไปก็ช่วยไม่ได้จริงไหมโป้ง จริงค่ะลุงเด็กสาวเห็นด้วยทันที ตาลุงกินข้าวไป ถ้าไม่กินอิ่มแล้วก็ลุกไป อ้าวยายป้าไงพูดอย่างนั้นเพิ่งกินไปไม่กี่คำเองแกงบอนฝีมือแม่ปริมฉันก็ปวดเหมือนกันนะจู่ๆจะมาไล่ไม่ให้กินเมียอธิ เมียธิปไตยก็เป็นอย่างนี้แหละป้างเอ้ยพอเป็นหนุ่มจะมีเมียแล้วก็อย่าให้เหมือนลุงนะ กินกินข้าวเถอะพี่มัวเถียงกันเดี๋ยวก็เย็นหมด นางปริมตัดบทปนเสียงหัวเราะด้วยรู้ว่าพี่สาวกับพี่เขยไม่เคยทะเลาะกันจริงจัง ดังนั้นถึงแม้ว่าครอบครัวหล่อนจะไม่ร่ำรวยอะไรพอมีกินพอใช้ทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุข ที่บุษราคำค่ำวันนั้นระหว่างร่วมรับประทานอาหารกันพร้อมหน้า พอคุณกลางแลเห็นชามแกงบอนวางอยู่กลางโต๊ะก็จัดแจงถามขึ้นลอยๆแกงบอนนี่คงฝีมือแม่ปริมกระมัง จ้ะ พี่สาวเป็นผู้ตอบ ใครเป็นคนเอามาให้คะ สอบถามอย่างเอาเรื่อง ยายโป้ง คราวนี้คุณหญิงมารดาเป็นผู้ตอบ น้ำเสียงที่พูดถึงปัญญาคุณกลางไม่ค่อยชอบใจนักเพราะบอกความเอ็นดูอย่างสังเกตได้ชัด เด็กนั่นยังกล้ามาที่นี่อีกเหรอคะ ชื่นซวงถามเสียงเยาะ และทำไมถึงจะไม่กล้าล่ะ ประมุขของบ้านบุษราคำถามด้วยความสงสัย ไม่เข้าใจ นี่พี่ใหญ่กับเล็กคงยังไม่ได้เล่าอะไรให้คุณแม่ฟังสิคะว่าเด็กโป้งน่ะร้ายแค่ไหน ยายโป้งร้ายยังไง คุณใหญ่ย้อนถามเสียงเย็นเรียบ ก็ที่ฮันนี่ขับรถลงไปในหลุม น้ำกระเซ็นไปเปื้อนเสื้อเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ ก็วิ่งแล่นมาต่อว่าจนถึงบ้านอย่างไม่เกรงใจใครทั้งที่รู้ว่านี่เป็นบ้านของใครไงคะ ยายโป้งแกวิ่งตามมายืนอยู่หน้าบ้านเพราะอยากฟังคำขอโทษจากฮันนี่เท่านั้น ที่ทำให้แกเลอะเทอะไปทั้งตัวหนังสือก็เปียกเปื้อนด้วย พี่ใหญ่พูดราวกับเห็นและได้ยินเอง คุณใหญ่หน้าตึงมองน้องสาวอย่างเยาะเมื่อย้อนถาม แล้วกลางล่ะเห็นเองได้ยินเองหรือ พี่น่ะฟังเรื่องทั้งหมดจากเล็ก ที่เป็นคนกลางไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง พูดจบก็ปิดท้ายด้วยการหัวเราะ คุณกลางหน้าเสียไปจนเห็นได้ชัด เรื่องมันเป็นยังไงมายังไงหรือเล็ก คุณหญิงถาม ใหญ่ว่าทานข้าวแล้วค่อยคุยกันดีกว่าค่ะไม่ใช่เรื่องสลักสำคัญอะไร พรสวงพูดขึ้นอย่างอ่อนหวาน นึกเคืองน้องสาวที่จู่ๆก็มาทำให้การรับประทานอาหารต้องชะงักลงและขาดรสชาติ แต่แม่ร้อนใจอยากรู้เพราะกลางพูดเหมือนยายโป้งทำอะไรผิดร้ายแรง ในที่สุดแสนสวงก็จำต้องเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนั้นให้คุณหญิงมารดาฟังอีกครั้งไปตามความเป็นจริง พอน้องชายเล่าจบคุณกลางก็ชิงพูดขึ้นว่า คุณแม่เห็นไหมคะว่าเด็กคนนั้นร้ายกาจแค่ไหน หากเล็กไม่ขอโทษก็คงไม่ยอมกลับไปนึกจะเกรงใจคุณแม่สักนิดก็ไม่มีแบบนี้น่าจะเรียกแม่ปริมมาบอกให้อบรมลูกเสียบ้าง คุณหญิงมองหน้าลูกสาวด้วยสายตาเย็นชาพร้อมกับคำถามเสียงเรียบ แม่ปริมเขาเป็นอะไรคนใช้ในบ้านของเราหรือจะต้องไปก้าวก่ายกับเรื่อง ของในครอบครัวของเขาได้ขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งแม่ไม่เห็นว่าโป้งจะผิดอะไรคนเราแค่เดินไปชนเขาเรายังต้องขอโทษนี่ขับรถลงไปในหลุมทั้งที่ถนนออกกว้างจนเด็กเปื้อเปื้อนไปหมดทั้งตัวจะขอโทษสักคำก็ไม่มียังดูถูกเขาอีกหาว่าจะเรียกค่าเสียหาย คนเราเกิดเป็นคนเหมือนกันไม่ควรไปดูถูกเขา คุณกลางหน้าจืดเจือนก่อนที่จะแก้ตัวว่ากระไร คุณหญิงก็ได้พูดต่อไปว่า หากคิดจะอบรมกันแล้วก็กลางนั่นแหละควรจะอบรมน้องสาวของเพื่อนให้รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นแม่หรือคุณพ่อก็ตามไม่เคยดูถูกเหยียดหยามคนที่ต่ำต่ำกว่าเราไม่ว่าจะเป็นฐานะหรือชาติตระกูลก็ตามเพราะถือว่าเขาก็เปิดเกิดมาเป็นคนเหมือนเรา คุณกลางนั่งก้มหน้านิ่งพูดอะไรไม่ออกส่วนคุณหญิงพูดแล้วก็รับประทานอาหารของท่านต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งชวนลูกชายสนทนาเกี่ยวกับเรื่องงานพร้อมกับชมแกงบอนของนางปริมว่าฝีมือไม่ตกคงเส้นคงวา เมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วคุณกลางก็ขอตัวลุกไปจากโต๊ะก่อนทั้งรู้สึกชิงชังปั้นหยายังไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะนางเด็กนั่นแท้ๆทำให้โดนคุณแม่เทศนาซะยาว เด็กเล็กก็เหลือเกิน แทนที่จะพูดเข้าข้างแฟนตัว กลับไปพูดเข้าข้างนางเด็กนั่น ช่างตรงเป็นไม้บรรทัดทีเดียวน้องชายฉัน สรุปแล้วน่าสงสารฮันนี่ รู้สึกว่าคะแนนจะตกไปถนัดทีเดียว หลังจากที่ร่างน้องสาวรับไปแล้ว คุณใหญ่ก็พูดว่า กลางคงน้อยใจคุณแม่ แม่ช่วยไม่ได้ อะไรผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูก เล็กคงจะไม่น้อยใจแม่อีกคนนะ ที่จะต้องพูดว่าคนรักของเล็กเป็นฝ่ายผิด แค่คำขอโทษคำเดียว มันจะเสียหายอะไร ถ้าแม่เป็นยายโป้ง แม่ก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน คราวนี้ทั้งลูกชายลูกสาวพากันหัวเราะ ไม่ต้องมาหัวเราะ เมื่อตอนเด็กๆ แม่ก็ไม่ยอมใครเหมือนกัน ตอนเรียนหนังสืออยู่ พวกรุ่นพี่ทำน้ำหกรดกระโปรงแม่เปียกหมด แทนที่จะขอโทษกลับหัวเราะเยาะ แม่ก็เลยเอาถ้วยที่น้ำที่ถืออยู่ ราดให้บ้าง แล้วเล่าแล้วท่านก็หัวเราะอย่างขบขันตัวเอง ทำให้พรสวงกับแสนสวง รู้ว่าคุณแม่ของตนดูเหมือนจะกลับพอใจปัญญามากขึ้น เพราะมีส่วนคล้ายท่านตอนเด็ก ใหญ่กับเล็กเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าเมื่อเด็กๆ คุณแม่ก็เป็นหนึ่งไม่ยอมแพ้ใครเหมือนกัน เมื่อเด็กๆ เวลาแม่ไปเรียนหนังสือ ใครก็มองว่าแม่เป็นคุณหนู ต้องมีรถรับส่ง มีคนถือกระเป๋าหนังสือให้ บางคนก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะคนอื่นก็เป็นเหมือนแม่เยอะแยะเหมือนกัน แต่บางคนก็หมั่นไส้ หาว่าหยิ่ง อวดมั่งมี ทั้งๆที่แม่ไม่ได้เป็นแบบนั้น เด็กรุ่นโต พวกที่นิสัยเกเรเป็นโรคจิต ขี้อิจฉา จึงหมั่นไส้แม่กับเพื่อนๆ แต่แม่ก็ไม่เคยกลัวพวกนั้น แม้จะโตกว่า คุณหญิงเล่าความหลังอย่างขันขัน และมีความสุข เอ เพราะเหตุนี้กระมังครับ ยายโป้งโผงผางนั่นจึงเป็นคนโปรดของคุณแม่ แสนสวงถามด้วยเสียงหัวเราะ โอ้ย แม่ไม่ได้ชอบยายโป้งอย่างที่เล็กว่าหรอก เพราะแม่ไม่เคยเห็นยายโป้งโผงผางอย่างที่เล็กว่า แม่เอ็นดูเด็กคนนี้ที่พูดจาฉาฉาน ถามอะไรก็ตอบได้ทุกอย่าง ไม่อึกอักเงอะงะ เข้าผู้ใหญ่ก็เรียบร้อย รู้จักกาลเทศะ หน้าตาก็น่าเอ็นดู คุณหญิงว่าทั้งเน้นคำว่าโป้งผงผาง แทนที่แสนสวงว่าปัญญา คราวนี้แสนสวงจึงหัวเราะเต็มเสียง ทั้งแกล้งพูดว่า ผมชักอิจฉายายโป้งเสียแล้ว แม่จะบอกให้ก็ได้ว่า ถ้าแม่ปริมเขามีลูกสาวหลายคน แล้วก็ไม่คิดว่าแม่ไปดูถูกดูแคลนเขา แม่จะขอยายปัญญายายโป้ง มาเลี้ยงเป็นลูกสาวคนเล็กของแม่ ประมุขของบ้านบุษราคำบอกด้วยเสียงจริงจัง หนักแน่น คุณแม่ แสนสวงอุทานอย่างไม่อยากเชื่อหูตนเอง ส่วนพี่สาวนั่งยิ้ม ทั้งช่วยยืนยันแทนคุณหญิงมารดา ที่คุณแม่พูดเป็นความจริงนะ ชาติก่อนยายโป้งอาจเคยเป็นลูกคุณแม่ก็ได้ ชาตินี้พอเห็นได้พูดได้จาด้วย ท่านก็เอ็นดู รักใคร่ทันที ทายาทคนเล็กของสราวินยิ้ม พลางนึกไปถึงภาพเด็กสาวที่กำลังกล่าวถึง นึกถึงดวงตากลมโตที่จัดว่าสวย ใบหน้าใสๆ จมูก ปาก รับกัน ถึงแม้จะไม่ตกแต่งอะไร ใบหน้านั้นน่ารัก น่าเอ็นดู อย่างที่คุณหญิงมารดาว่า และเขาดูเหมือนจะสวยด้วย แต่เวลาตกอยู่ในอารมณ์โกรธก็น่าดูเหมือนกัน เยตาโต เวลาโกรธ ในตาวาวเหมือนแม่เสือดุๆ ที่ไม่รู้ว่ากริยาเหล่านี้ แม่คุณแม่เคยเห็นมาจากคนโปรดบ้างไหมน้อ แสนสวงเรียกปัญญาว่ายายตาโต โดยไม่รู้ว่าเธอก็เรียกเขาว่า อิตาคุณสีตา ก่อนที่สามแม่ลูกจะแยกจากกันในคืนนั้น คุณหญิงได้สั่งลูกสาวคนโตว่า ใหญ่ ค่อยๆดูกลาง แล้วก็เตือนด้วยว่า อย่าไปผ่านอะไรกับยายโป้ง แล้วก็ครอบครัวของแม่ปริม เขาไม่ใช่ทาสของเรา เราทุกคนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี ค่ะ คำพูดตอนท้ายของคุณหญิงมารดา ทำให้แสนสวงต้องคิดถึงปัญญาขึ้นมาอีก อย่าคิดว่าจะเอาเงินฟาดหัวคนได้เสมอไป ถึงจนไม่รวยอย่างแก ฉันก็มีศักดิ์ศรี พร้อมกันนี้คุณหญิงพูดกับลูกชายคนเล็กของเขา เล็กก็เหมือนกัน แม่ขอเตือนอีกครั้งหนึ่ง หากคิดจะแต่งงาน ควรศึกษาจิตใจ นิสัยใจคอกันให้ดีซะก่อน เพราะเล็กจะต้องสืบสกุลสราวินของคุณพ่อ ครับ การเลือกคู่ชีวิตไม่ใช่เลือกเสื้อผ้า รองเท้า คิดให้ดีนะลูก แม่ฝากสราวินไว้ที่เล็ก การย้ำเตือนในการเลือกคู่ครองของแสนสวง ผู้เป็นน้องชาย ทำให้คุณใหญ่รู้ชัดว่า คุณหญิงมารดายังไม่พร้อมที่จะมา ที่จะ คุณหญิงมารดายังไม่พร้อมที่จะรับมาลาตีมาเป็นสะใภ้ ครับ ผมจะไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวัง แสนสวงตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทำให้คุณหญิงมารดายิ้มอย่างพึงพอใจ ทั้งพูดกับลูกสาวคนโตว่า ใหญ่ช่วยเป็นพยานด้วยนะลูก ว่าเล็กชอบพูดว่าเล็กพูดกับแม่ยังไง ใหญ่ใช้สมองอัดแทนเทปไว้แล้วค่ะ คุณแม่ไม่ต้องกลัว ต่อจากนี้สามแม่ลูกก็หัวเราะขึ้นพร้อมกัน คืนนั้นเมื่อกลับมายังห้องนอนของเขา แสนสวงก็อดคิดถึงคำพูดของคุณหญิงมารดา พร้อมทั้งอดคิดถึงมาลาตี หญิงสาวผู้ได้ชื่อว่าเป็นคนรักไม่ได้ ฮันนี่ หากคุณรักผม คุณต้องพยายามเข้ากับคุณแม่ พี่ใหญ่ให้ได้ ไม่ใช่เพียงพี่กลางคนเดียวเท่านั้น และทุกอย่างที่คุณแสดงออกมาจะต้องเป็นความจริงใจ ไม่ใช่เสแสร้ง เพราะคุณแม่กับพี่ใหญ่ท่านจะอ่านทุกอย่างออกหมด พร้อมกันนี้ แสนสวงก็ได้นึกถึงครั้งแรกที่ได้รู้จักกับมาลาตีก็เพราะพี่สาวคนรองเป็นต้นเหตุ เมื่อเธอไปเที่ยวที่อเมริกาและแวะเยี่ยมเขา ได้พามารินากับมาลาตีไปด้วย และทำให้เขาให้เขาเป็นไกด์นำเที่ยว โดยเธอกับมารินามักจะเลี่ยงให้มาลาตีไปกับเขาตามลำพังเป็นส่วนใหญ่ จนเพื่อนบางคนเข้าใจผิดคิดว่ามาลาตีเป็นแฟนของเขาที่ตามมาจากเมืองไทย และก่อนที่เขาจะกลับมาเมืองไทยหกเดือน ชื่นสวงก็เขียนจดหมายไปบอกเขาว่า มาลาตีจะมาเรียนต่อที่อเมริกา แต่ภาษาของเธอไม่ดี เขาช่วยหาที่เรียนให้เธอด้วย ส่วนเรื่องที่อยู่นั้นไม่ต้องเดือดร้อน เพราะเธอจะพักกับน้าสาวที่มีร้านอาหารอยู่ที่นั่น แสนสวงได้ติดต่อหาที่เรียนภาษาให้มาลาตี แต่ไม่เห็นเธอไปเรียน ได้แต่ตามเขาไปเขามา พอเขาจบเดินทางกลับมาเมืองไทย เธอก็เดินทางกลับมาด้วย และทำตัวเหมือนเป็นคนรักของเขา คำสรรเสริญเยินยอของพี่สาวคนรอง บวกกับความสวยช่างเฉาเราะเอาใจของเธอ ทำให้เขาคิดจะลองศึกษาเธอดู ต่อไปสักระยะหนึ่ง โดยที่เขายังไม่เคยเอ่ยปากว่ารักเธอ ตอนอยู่เมืองนอก เขาก็เคยมีคู่เดทมากมาย ทั้งไทยและเทศ แต่แล้วก็เลิกลากันไปในที่สุด เมื่อรู้ว่าคงจะไปด้วยกันไม่ได้ ฮันนี่ ผมจะให้โอกาสคุณ เวลาจะเป็นเครื่องตัดสิน ผมเป็นคนเดียวที่จะสืบสกุลสราวิน ผมจะให้คุณแม่ท่านผิดหวังในตัวผมไม่ได้ ขณะที่คิดถึงมาลาตีแวบหนึ่ง แสนสวงก็หวนไปคิดถึงปัญญาอย่างนึกขำๆ ไม่ได้จริงจังอะไร คุณแม่โปรดปรานยายตาโตนัก ถึงกับคิดจะขอมาเป็นลูกสาวคนเล็ก และถ้าเอามาเป็นลูกสะใภ้ คุณแม่จะว่ายังไงน้อ อยากรู้เหลือเกิน ครั้นแล้วเขาก็หัวเราะอยู่คนเดียวเมื่อคิดว่า หากปัญญาแต่งงานกับเขา เขาคงไม่มีโอกาสอยู่กับเธอเท่าไหร่ เธอคงอยู่กับคุณหญิงมารดามากกว่า บ้าแล้ว ในสวงคิดอะไรเรื่อยเปื่อย เหลวไหล อีกหน่อยยายตายโตก็จะมาเป็นลูกศิษย์แล้ว ชายหนุ่มตำหนิตนเองก่อนที่เขาจะหลับไป คุณมาลัยเห็นลูกสาวคนเล็กนั่งฮึดฮัดอยู่เป็นเวลานาน แล้วก็เงยหน้าขึ้นจากหนังสือที่อ่านอยู่ถามว่า ฮันนี่ เป็นอะไรไปหรือเปล่าลูก ฮันนี่ขวางสวงค่ะ หลายวันแล้วนะคะ ที่ไม่มาหาฮันนี่ โทรไปก็บอกว่าไม่มีไม่ว่าง มีธุระเกี่ยวกับเรื่องงานบ้าง เรื่องโน้นเรื่องนี้บ้าง จนฮันนี่อยากจะคิดว่าตั้งแต่วันนั้นสวงแปลกไป วันไหน มารดาถามอย่างงงๆ ก็วันที่ฮันนี่มีเรื่องกับอีเด็กบ้านั่นไงคะ กระแทกเสียงตอบ โอ้ยนางเด็กนั่นมันจะมาเกี่ยวอะไรกับอีแค่เด็กก้นซอย แม่ว่าฮันนี่อย่าเป็นหัดเป็นคนคิดมากไปเลย แม่ว่าเมื่อคืนคุณสวงไม่มีโอกาสมาหาเรา เราก็เป็นฝ่ายไปหาเขาสิ ทำเป็นไปเยี่ยมแม่เขา พี่สาวคนโตหรือพี่กลางก็ได้ แล้วก็ซื้อของติดมือไปเยี่ยม ไม่ใช่ไปมือเปล่า ลงทุนอีกนิดหน่อย มันจะแปลกอะไร ในเมื่อเราลงทุนไปมากแล้ว คุณมาลัยสอนลูกสาว ลำพังพี่ใหญ่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่สำหรับคุณแม่ของสวง ฮันนี่รู้สึกแปลกยังไงก็ไม่รู้ มาลาตีบอกมารดา แปลกยังไงหรอ จัดแจงอย่างซักอย่างสนใจ ก็เวลาที่ฮันนี่เข้าไปกราบท่าน ท่านยิ้มให้คล้ายเสียไม่ได้ พูดสองสามประโยคแล้วก็ขอตัวไปพักผ่อน คงสุขภาพไม่ค่อยดีกระมัง ไอ้แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน คงจะอยู่ได้อีกไม่นาน ทีนี้ล่ะ สมบัติส่วนใหญ่ก็ตกเป็นของคุณสวง ฮันนี่ของแม่ก็จะสบายไปซะชาติ อย่าลืมแม่ลืมพี่ก็แล้วกัน ถ้าตายง่ายดายอย่างที่แม่ว่าก็ดีนะสิ ฮันนี่เห็นหน้าตาผิวพรรณออกผ่องใส คงยังไม่ตายง่ายๆหรอกค่ะ อายุก็ยังไม่น่าจะมากมายอะไรนะ เห็นว่าอีกแสสามเดือนจึงจะครบห้ารอบ อย่างงั้นก็อ่อนเดือนกว่าแม่ งานแซยิดคงจะจัดเป็นงานใหญ่ละสิ ตอนท้ายถามอย่างสนใจ ก็คงจะอย่างนั้นแหละค่ะ มหาเศรษฐีนีคงไม่มีงานเล็ก ประชดไกลๆ หากเป็นอย่างนั้นแล้วก็ ฮันนี่ต้องเตรียมตัวไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะลูก อย่างน้อยวันนั้นก็จะต้องแสดงตัวให้พวกแขกรู้ว่า ฮันนี่เป็นคนรักของคุณสวง เพราะจะต้องมีแม่พวกคุณหญิงคุณนายที่มีลูกสาวพาไปประ ที่มีลูกสาวพาไปประกวดประขันกันเพื่อให้คุณสวงเลือก สวงคงไม่แลใครหรอกค่ะ นอกจากฮันนี่ เชิดหน้าบอกอย่างเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าเพิ่งวางใจนะ เรื่องอย่างนี้มันไม่แน่ ฮันนี่มีพี่กลางถือหางอยู่ทั้งคน จะกลัวอะไรล่ะคะ คุณกลางถือหางจะสู้คุณหญิงถือหางได้หรือ ฮันนี่จะประมาทไม่ได้เป็นอันขาด เพราะเท่าที่แม่ฟังดู คุณกลาง พูด คุณสวง รักคุณแม่ของเขามาก ใครที่แม่เขารักเขาชอบ เขาอาจจะเลือกคนนั้นก็ได้ แม่ถึงบอกให้ฮันนี่ ทนประจบประแจงเข้าไว้ นานเข้าก็ใจอ่อนเองนั่นแหละ ค่ะ รับคำเสียงหวาน ทั้งนี้ก็เพราะไม่รู้ว่า ทั้งนี้ก็เพราะไม่ว่าจะฟังชื่นสวง หรือตัวแสนสวงพูดเอง ก็ตามได้บอกให้รู้ถึงความรักเคารพที่มีต่อคุณหญิงมารดาอย่างมากมาย ค่ำนี้ลองโทรไปคุยกับคุณสวงว่าพรุ่งนี้เขาว่างหรือเปล่า ฮันนี่อยากจะไปกราบเยี่ยมคุณแม่เขา ถ้าว่างเขาไม่จำเป็นต้องมารับฮันนี่ก็ได้ เดี๋ยวฮันนี่จะไปเอง คุณมาลัยเตรียมสอน ถ้าเขาว่างเขาก็ควรขับรถมารับฮันนี่สิคะ เฮ้อ แม่ให้ฮันนี่พูดไปอย่างนั้น ก็เพื่อแสดงให้รู้ว่าฮันนี่ตั้งใจจะไปแวะเยี่ยมคุณแม่เขาจริงๆ ไม่ใช่คุณสวงเขาจะมารับ หรือไม่มารับก็ไม่ต้องไปสนใจ ตกลงฮันนี่จะเชื่อแม่ มาลาตียอมอ่อน เพราะเห็นด้วยกับมารดาว่า เธอสมควรแสดงมีน้ำใจ ไม่ใช่ว่าแสนสวงมารับจึงได้ไปเยี่ยมบุษราคำ ดีละลูก เวลาไปที่บุษราคำ ไม่ว่าจะเป็นคุณหญิงชื่นหทัย หรือแม้แต่คุณใหญ่ ก็ต้องอ่อนเขาเข้าไหว้ เอาใหม่นะ หรือแม้แต่คุณใหญ่ก็ต้องอ่อนเข้าไว้ หวานเข้าไว้ ไม่ว่าฮันนี่จะได้รับการต้อนรับอย่างไรก็ตาม จำคำแม่ไว้และ และอะไรที่ลูกหวัง ไม่มีวันพลาดแน่ ค่ะ รับคำพร้อมสบตามารดาด้วยใบหน้าที่เกลื่อนไปด้วยรอยยิ้ม แล้วว่า ฮันนี่ยอมรับว่าออกจะใจร้อนและวู่วามไปหน่อยค่ะ ลืมไปว่าถึงจะมีพี่มิพี่กลางเชียร์อยู่ ฮันนี่ก็ต้องประจบเอาใจพี่ใหญ่ด้วย โดยเฉพาะคุณแม่ของสวง ทุกอย่างที่ฮันนี่ว่านี่แหละ แม่รับรองว่าสีสะใภ้ของคุณหญิงชื่นหทัย สราวิน ไม่มีวันไปไหน นอกจากลูกสาวของแม่ ต่อจากนี้พอมารีนากลับมาสามแม่ลูกก็วาดหวังกันไว้อย่างเต็มที่ว่ามาลาตีจะต้องได้เป็นสะใภ้ของบ้านบุษราคัม ค่ำวันนั้นคะเนว่าทางบ้านบุษราคัมรับประทานอาหารกันเสร็จแล้วนานพอสมควรมาลาตีก็โทรศัพท์ไปหาแสนสวงตามคำแนะนำของมารดา เมื่อสาวใช้มารับสายก็พูดไปเสียงอ่อนกว่าปกติที่เธอเคยพูดกับคนระดับนั้นทั้งนี้ก็เพราะคำสอนของมารดาให้หาคะแนนจากทุกคนในบุษราคัม เมื่อเข้าไปเป็นสะใภ้แล้วจะทำอย่างไรก็ได้ คุณสวงอยู่หรือเปล่าจ๊ะ อยู่ค่ะ ช่วยไปเรียนคุณสวงด้วยนะจ๊ะว่าฮันนี่ขอพูดด้วย ค่ะกรุณารอสักครู่นะคะ อีกครู่ใหญ่แสนสวง จึงได้มารับสายทำให้มารตีเริ่มทุรนทุราย หงุดหงิด ทั้งเตรียมจะเอาเรื่องกับสาวใช้ ฮันนี่เหรอ เขาถามมาเสียงอ่อนโยน ค่ะ ฮันนี่บอกเด็กไปตั้งนานแล้วเด็กเพิ่งไปบอกสวงเหรอคะ บอกนานแล้วแต่ผมกำลังพูดอยู่กับเพื่อนติดพันอยู่ บอกตามตรงแต่กันนั้นมาลาตีก็ยังทำเป็นแผนเย้าถาม เอเพื่อนชายหรือว่าเพื่อนผู้หญิงกันคะ ผู้ชายครับ ฮันนี่รู้จักหรือเปล่าคะ สีหน้าและแววตาของแสนสวงเปลี่ยนไปโดยที่มาลาตีไม่มีโอกาสเห็น เมื่อคิดว่า เมื่อคิดว่าเขากำลังถูกเธอสอบสวน ไม่รู้จักเพราะเป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยเด็กๆตอบแล้วก็ย้อนถามด้วยประโยคที่ทำให้มาลาตีหน้าเสีย และรู้สึกน้อยใจ ฮันนี่มีอะไรถึงได้โทรมาหาผมตอนนี้ โอ้ฮันนี่อยากจะมากราบเยี่ยมคุณแม่ท่านค่ะนึกว่าสวงจะไปที่บ้านแต่หมู่นี้ก็หายไปไม่อย่างนั้นฮันนี่จะขอตามมา หมู่นี้ผมไม่ว่างต้องไปติดต่องานที่มหาวิทยาลัย แล้วแล้วพรุ่งนี้สวงว่างหรือเปล่าคะ ไม่ว่างผมต้องออกจากบ้านแต่เช้า งั้นฮันนี่ขอไปกราบคุณแม่กับพี่ใหญ่ได้ไหมคะ ทำไมจะไม่ได้ถ้าคุณว่าง ฮันนี่ว่างทุกวันละค่ะไม่ได้ออกไปไหนนอกจากพี่รีน่า นอกจากพี่รีน่าจะชวนไปซื้อของฮันนี่ไม่ทราบว่าคุณแม่กับพี่ใหญ่ท่านชอบทานอะไรบ้าง เรื่องนั้นฮันนี่อย่ากังวลเลยมาเยี่ยมท่านเฉยๆก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องซื้อหาอะไรมา ไม่ได้หรอกค่ะน่าเกลียดเหมือนไม่มีน้ำใจ จัดแจงบอกอย่างอ่อนหวาน จบบทที่สี่